ครับสวัสดีครับนี่เจเจมาครับนี่นำสถานตรวจเช็คซ่อม แอร์บ้าน Daikin Inverter R สามสิบสอง นะครับมีปัญหาเย็นน้อยนะขนาด เก้าพัน บี ที ยู เนาะ ทำงานแล้วตัดรุ่นนี้นะครับ การเย็นบ้างไม่เย็นบ้างนะ รุ่น เอฟ ที เค ซี ศูนย์ เก้า อาร์ วี สอง เอส นะครับคอยร้อนก็ อาร์ เค ซี ศูนย์ เก้า อาร์ วี สอง เอส นะครับ กระแส สามจุดหก สามจุดหกเจ็ด นะครับ อาร์ สามสิบสอง เดี๋ยว เบเกอร์เปิดอยู่ใช่ไหม โอเคเดี๋ยว วัดก่อน บัตเตอร์ กระแสตั้งสองแอมป์ จุดศูนย์หกสามนะครับ เดี๋ยววัดไฟดูกันแล้วก็วัดไฟ เอ ซี นะตั้งมัลติมิเตอร์สองร้อยห้าสิบโวลต์นะครับ ไฟก็มาอยู่นะสองร้อยสิบโวลต์เปิดแอร์เลยครับ กด standby อยู่นะ
กดเปิดแล้ว
โอเค ศูนย์จุดสาม เปิดแล้วนะครับเดี๋ยว อาจจะโดนไฟดูดไหมเนี่ย ไฟสื่อสารก็ทำงานครับ ยี่สิบห้าถึงสามสิบโวลต์ โอเคพัดลมหมุน หมุนอยู่ กระแสแอม แอมขึ้นน้อยอยู่ ศูนย์จุดสี่หกสี่ห้า นะ การเย็นบ้างไม่เย็นบ้างเย็นน้อยเนาะ ฝั่งนี้โดนแดดด้วยนะ โดนแดดช่วงบ่ายดีต้องมีหลังคากัน ความร้อนนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นตัวท็อปอยู่นะ ศูนย์จุดหก โอเค อ่ะ ปิด ปิดรีโมทเลยครับ ช่างแกะดูกัน
จัดไปครับผม
โอเคครับ
ครับขอบคุณมากครับ
แกะมาแล้วนะครับ
เอ่อส่งส่งพรุ่งนี้ครับ รอประมาณ
โอเค อ๋อ ตัวนี้มีคาปานะครับ
น่าจะไม่เกินวันพุธนะ
ยี่สิบไมโครสี่ร้อยห้าสิบโวลต์เนี่ย
ครับครับ อ๋อปั้นใหม่ครับ โอเค จัดไปครับจัดให้
เดี๋ยวต้องดูก่อนนะว่า
ครับสวัสดีครับ
ไมโครแห้งไหม เดี๋ยวรอยสายไอ้คอมเพรสเซอร์ก่อน ตั้งวัด capacitor ดู แล้วก็ฝุ่นก็เกาะเยอะอยู่นะครับเนี่ย แนะนำให้ลูกค้าล้างแอร์ก่อน ทำถนนก็ต้องล้างประมาณสามเดือนครั้งอะครับ
ได้ครับ
แต่ถ้าไม่ทำก็หกเดือนต่อต่อไปก็ล้างหกเดือนได้แล้ว
แอร์นานแล้วด้วย
ครับ เดี๋ยว
เลยพี่
ขายอะไรดีกว่า
ขายอะไรมันก็พอได้เพิ่งมาบูม
โอเค วันแล้วครับ หกจุดหนึ่งห้า นะครับ โอเค น่าจะมีปัญหา
ไอพี่แล้วผมอยู่ฝั่งแดดมันอบไง
โอเค ฝั่งนี้มันนี่ช่างก็อยู่ท่านี้เหมือนกันที่ห้องอะท่าเดียวกันนี่แหละ
ผมบอกเลย ผมเลิก
อย่างนี้เดี๋ยวแกะลื้อกันนะ
ทำงานประจำมา
โอเคครับ แกะมาแล้วนะครับ ตัวนี้จะมี
ไหนอะพี่
อยู่ฝาบนนะครับ
เอาวน
โอเค
อันนี้มันลวก
มันมีเป็นม้วนอยู่ครับ เป็นไอ้นี่อยู่ในหลอด โอเค เดี๋ยวบักกีหัวแรงกันนะครับ
ไหนฝาบน
เดี๋ยวนะ
ไม่เห็นมี
นครปฐมนี่
<laughs> เขามี
<laughs>
มีพวกพี่ที่เขาเป็นช่างแอร์ในบริษัทอ่ะเขาก็แนะนำให้ไปหาช่างแถวพระประแดงไง
โอเค อ่า อ่า นี่ วัดค่าวัดค่ากันครับ
เราก็ลืม
ยี่สิบโอ
ผม
เค นี่ก็บักจีอะไรนะครับ
อันนี้ไหม
อ่า ใช่ใช่โอเคนะครับ นี่ก็ใส่ เดี๋ยวใส่ซิลิโคนระบายความร้อนหน่อยนะ ตรงนี้มันโดนแดดเยอะนะครับฝั่งนี้
ทั้งวัน
โอเคครับใส่ซิลิโคน
ตอบหมดไม่ว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อ
เอาธรรมดา นี่ประกอบแล้วนะครับ โอเค เทสดูทีนะ แล้วก็ จับกระแสดูทีนึง โอเค ประกอบแล้วครับ
ก่อนแล้ว
นะเปิดเบรกเกอร์ครับ ศูนย์จุดหนึ่ง รอสักพักบานสวิงเปิดแล้วก็ปิดแล้วก็เปิดเลยครับ
บาทวิงเปิดแล้วพี่
ครับร้อนปิดกันครับ
โอเค
ศูนย์จุดหกหนึ่ง นะครับ เสียงรีเลย์ออน อ่ะ เปิดเลยครับ
เปิดแล้ว
ครับ รอแป๊บนึงครับปิดเบรกเกอร์ อ่ะ on ละ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ โอเค มีปิดเบรกเกอร์ต้องรอประมาณสามนาทีฮะเริ่มทำงานใหม่ โอเค ศูนย์จุดสี่เจ็ดห้าหนึ่งห้าศูนย์ ลมเริ่มหมุนแล้วครับ โอเคเดี๋ยวครอบฝาด้านบนก่อนเดี๋ยววัดความร้อนดูทีนะครับ กำลังไต่ระดับแอมป์กระแสขึ้นนะตอนนี้ท่อสองหุ่นเริ่มมีความเย็นนะครับ กระแสอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าห้า อยู่นะครับ ความร้อนอยู่ที่ สามสิบห้า อยู่ ตอนนี้เห็นเพราะว่ามีช่างเขาปล่อยน้ำยาออกด้วยนะ ตอนนี้ขันไม่แน่นเราต้องดูกัน จะมีคลายด้วยนะ ตอนนี้เริ่มเริ่มมาแล้ว สี่แอมป์นะครับ ความร้อนยังอยู่ที่ สามสิบเจ็ด อยู่ตอนนี้ สี่แอมป์ได้อยู่ ถ้า สองแอมป์ไม่ได้ไง โอเคเราดูความร้อนนะครับตอนนี้ความร้อนผ่านก็ผ่านนะ ถ้าแอมป์ไม่ถึงต้องเติมน้ำยานะครับ สามสิบแปดแล้วนะครับความร้อน ต้องดูแอมป์เป็นหลักไง สี่จุดหนึ่งหก นะครับ หกเจ็ด สามจุดหกเจ็ด ครับ ประมาณนี้แหละอินเวอร์เตอร์ สี่แอมป์ ความร้อน สามสิบแปด อ่ะ สามสิบเก้า แล้ว ใกล้
ตอนนั้นให้เขามาทำให้ไงเลย
อืม
ให้เขาล้างให้ด้วย
โอเค สามจุดเก้าหก นะความร้อน อ่ะเริ่มลดรอบแล้ว เพราะว่ามันฉ่ำแล้วนะเนี่ย
อืม
มองว่าเย็นแล้ว ก็คือคอยเย็นเริ่มตัน
ครับ
คอยร้อนเริ่มตัน ถึงเวลาล้างแอร์นะ เพราะเขาทำมีหน้าบ้านมีทำถนน โอเค ผ่านละ อากาศมันเย็นนะครับ ก็เลยนี่ โอเค ยังไงก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะ ยังไงก็ช่วยกดติดตามกด subscribe กดไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างแมวในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆต่อไปครับ สวัสดีครับ สู้ๆครับ